มื้อนี้บ่าวอีสานจะพาพี่น้องไปเที่ยวเมืองท่าบ่อครับแต่เราจะพาพี่น้องไปทำบุญครับ หลังจากทำบุญแล้วนี่บ่าวอีสานจะพาพี่น้องไปไสให้ตามบ่าวอีสานมาเลยครับ ครับมื้อนี้บ่าวอีสานจะพาพี่น้องมาทำบุญครับ วัดหลวงพ่อองค์ตื้อครับ วัดน้ำมงครับ ท่าบ่อเฮาอีกแล้วครับ อันนี้ก็คือความใหญ่โตของวัดครับนี่แหละครับรอบๆวัดครับ นี่ครับ ไล่ตามบ่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ บริจาคครับได้ศรัทธาครับ บาทก็เลยได้ศรัทธาครับ มาลงปล่อยปลาเลยครับห้องครับ มาครับลงไปพร้อมกันนะครับ คนไทยบ่เต็มใจไทยบ่ได้ครับ คือของเขาบ่เต็มใจไทยนะครับ <laughs> นี่ครับ เราก็อธิษฐานให้เขาอยู่รอดปลอดภัยครับ ยังไงเป็นนาจะเลื่อนเติบโตเป็นนาครับ บนว่าปล่อยลงให้ปลาใหญ่กินนี่ครับ <laughs> สาธุ ไป นี่แหละครับ หลังจากเราไปเฮ็ดบุญวัดหลวงพ่อองค์ตื้อมาครับเราก็ออกมาแวะครับนี่ก็เป็นน้ำมงครับที่ไหลผ่านมาจากวัดหลวงพ่อองค์ตื้อครับที่เป็นบ่าวอีสานที่ปล่อยปลานี่ครับนี่ครับ บ่าวอีสานในภาพเบิ่งครับสมัยก่อนครับมันจะเป็นสะพานข้ามครับนี่ครับเสาสะพานครับเสาสะพานของคนโบราณครับคนสมัยตะกี้ครับที่ใส่สัญจรครับ สมัยก่อนครับซุมื้อนี้ก็เป็น สะพานปูนเบิดแล้วครับซุมื้อนี้ครับนี่ครับเป็นสะพานปูนนะครับซุมื้อนี้ครับ นี่แหละ ครับ อันนี้ก็เป็นของคนสมัยก่อนครับ นี่เสาสะพานอยู่ด้วยครับครับมื้อนี้บ่าวอีสานกับพาพี่น้องเลาะมาเลยครับของอำเภอท่าบ่อครับนี่ก็เป็นสวนหลวงครับ สวนหลวงของอำเภอท่าบ่อครับติดแม่น้ำริมแม่น้ำโขงนะครับนี่ครับมาฮอดนี่บ่าวอีสานก็หิวข้าวพอดีพอดีครับนี่นะครับของหวานเฮาอยู่นี่พอดีเลยครับเห็นบ่ครับ นี่ครับของหวานโอ้พอดีหิวข้าวเลยครับนี่ครับ โอ้หิวข้าวพอดีเลยเอามาจัดจัดจัดแซ่บๆเฮา อะ นี่ครับลูกหลานกับแม่บ้านจะมา สาบานรักครับอยู่ใต้ต้นโพธิ์ใหญ่เลยครับว่าจะฮักกันไปตลอดชาติเด้อครับเด้อครับลูกหลานใจต้นโพธิ์ใหญ่นี่เป็นพยานครับเป็นพยานหลังเฮาครับเกิดชาติหน้าก็ขอให้พ้อกันคือเก่าครับนี่นะครับ นี่แหละความฮักของบ่าวอีสานกับแม่บ้านครับนี่นะครับเกิดชาติหน้าขอให้พบพ้อกันคือเก่าเด้อครับ เป็นพยานครับ